แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมนะครับ เราส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสาม ปีนะครับ ฐานเงินเดือน ฐานเงิน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ได้รับบำนาญเดือนละ สามพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทตลอดชีวิตนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ประกันสังคมนะครับที่ ทางคุณผู้ดูนะครับได้แชร์ประสบการณ์มา ซึ่งได้รับสดๆร้อนๆเลยนะ ได้รับเดือนแรกนะครับ เดือนที่สาม เดือนมีนาคมเนาะ ยี่สิบห้า มีนาคม หกหก นะครับ ปีนี้เองก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ กับเงินบำนาญที่จะได้รับ อ่า ที่ได้รับแล้วเนาะ ไม่ใช่ที่จะได้รับนะครับ ที่ได้รับ ไปแล้วนะครับ ก็ หวังว่านะ ถ้าเกิดดูจากสติกเกอร์เนี่ย แสดงว่า happy นะครับ happy คือเราจะไม่ได้มองว่าเงินบำนาญ อ่าตัวนี้นะครับ ตัวเลขตัวนี้จะมากหรือจะน้อย คือ มากน้อยแต่ละคนไม่เท่ากันนะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย เงิน สามพัน ก็เยอะละ สามพันสี่ร้อย อย่างเงี้ยนะครับ ก็มองว่าเยอะแล้ว แต่บางท่านอาจจะมองว่ามันอาจจะไม่เพียงพอนะครับ ก็แล้วแต่ แต่อันนี้ก็แสดงความยินดีกับ คนที่ได้รับบำนาญประกันสังคมณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะนั้นเรื่องบำนาญประกันสังคมเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมพูดบ่อยในหลายๆคลิปวิดีโอนะครับ ผมพยายามที่จะ พูดเรื่องนี้แล้วก็แชร์เรื่องนี้นะครับ เพื่อให้คนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับ เพราะอย่าลืมว่าบำนาญประกันสังคมเนี่ยกว่า ทุกๆท่านจะได้รับเนี่ยมันต้องผ่านการส่งประกันสังคมมาแล้วนะครับ ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ อย่างน้อยๆสิบห้าปีนะครับ ต้องอยู่ในประกันสังคมไม่ว่าจะมาตรา สามสิบสาม หรือมาตรา สามสิบเก้า ก็ตามทีนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละว่าพอเราส่งประกันสังคมนะครับ ในช่วงบั้นปลายประกันสังคมก็จะตอบแทนคุณนะครับ ด้วยเงินในส่วนของบำเหน็จก็ดีหรือเป็นบำนาญก็ดีแล้วแต่เงื่อนไขต่างๆที่ทุกท่านจะได้รับนะครับ แล้วก็บำนาญนี่แหละที่จะช่วย support นะครับ หรือดูแลคุณในยามที่ แก่ชรานะครับ ในยามที่คุณ ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะทำงานแล้ว หรือในยามที่ไม่มีใครจะจ้างคุณแล้วอะต้องยอมรับก่อน ว่าพอเราแก่ลงนะครับ พอเราอายุมากขึ้นนะครับ ก็คง มีหลายบริษัทเลยนะที่เขาก็ไม่อยากจะจ้างหรอกนะครับ มีบริษัทน้อยมากที่อาจจะจ้างผู้สูงอายุนะครับ แต่โดยรวมแล้วแน่นอนมันอยู่ในวัยที่ เรียกว่าวัยที่พักผ่อนและเรียกว่าวางมือจาก การทำงานที่ตรากตรำมาตลอดนะครับ ตลอดหลายสิบปีแล้วนะครับ มันเป็นช่วงเวลาที่เรา จะได้เกษียณ นะครับอย่างมีความสุขคำว่าเกษียณมันไม่ได้หมายความถึงว่าคุณจะหยุดทำงานหรืออะไรนะเพราะบางคนมีงานอดิเรกที่เมื่อก่อนมันไม่สามารถทำได้อะนะครับด้วยเพราะเหตุใดล่ะด้วยเพราะหนึ่งเลย บางทีเราเลือกไม่ได้ที่จะทำงานอะไรนะครับมีงานอะไรก็ต้องทำไปก่อนเพื่อ support ชีวิตของเรานะครับเขาเรียกว่าทำงานนะครับเพื่อเลี้ยงชีพ ส่วนงานอดิเรกเนี่ยมันทำเพื่อเลี้ยงจิตใจเพราะนั้นพอเกษียณแล้วหลายคนก็ทำงานอดิเรก อีกหลายคนนะครับก็อาจจะประกอบอาชีพธุรกิจ นะครับ ของตัวเองในช่วงบั้นปลาย นะครับเพราะว่าบางคนนะครับมันก็มีภาระหนี้สินที่ต่อให้หยุดทำงานแล้วมันก็ไม่หยุดตามก็จำเป็นที่จะต้องดูแลนะครับทั้งตัวเขาเองหรือดูแลทั้งครอบครัวนะครับและขจัดภาระหนี้สินเพราะนั้นมันหยุดไม่ได้นะครับต่อให้งาน หยุดหรือถูกบังคับหยุดด้วยอายุแต่ ตัวเขาไม่อาจที่จะหยุดได้เขาก็ต้องประกอบอาชีพเสริมด้านอื่นๆเพราะนั้น แน่นอนประกอบอาชีพเสริมมันก็จะมีในส่วนของเงินบำนาญประกันสังคมที่ support แล้วถ้าใคร นะถ้าอนาคตสามขอผ่านนะครับก็อาจจะขอเลือกเป็นบำบำเหน็จก็ได้นะเป็นเงินก้อนเลยแล้วเอาเงินก้อนนั้นไปต่อชีวิตอีกนะครับไปต่อธุรกิจ นะครับสร้างธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ นะมันก็แล้วแต่ การ ประกอบอาชีพ นะครับหลังเกษียณนะเพราะว่าเกษียณมันไม่ได้หมายความถึงว่าคุณหยุดอยู่กับที่แล้วไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างนั้นนะครับมันอาจจะหมายความว่าคุณทำอะไรบางอย่างเพื่อหล่อเลี้ยงจิตใจใน ช่วงบั้นปลายของชีวิตนะครับอย่างผมเนี่ย ถ้าผมเกษียณเนี่ยมันก็ต้องมีงานที่ผมอยากที่จะทำใช่ไหมงานโมเดลต่างๆอยากจะ เริ่มนะครับเรียกว่า ต่อโมเดลนะครับ เรียกว่าผลิตนะครับโมเดลบ้านอะไรอย่างเงี้ยอะไรเล่นๆนะครับที่มันมีความสุขกับเราที่ฮิวใจเราอะนะเพราะนั้นแต่ละคนก็คงจะเป็นเช่นนั้น นั่นเองนะแล้วก็ใครเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับมันอาจจะดู พูดไปเรื่อยนะครับก็ต้องขออภัย มาณที่นี้ด้วยอันนี้เป็นการแชร์ประสบการณ์จากทางบ้านที่แชร์มาแล้วก็ผมมองเห็นเลยว่าประสบการณ์ของทุกท่านมีค่าเสมอนะครับมันช่วย support นะครับคนที่อยู่ คนที่อยู่รุ่นต่อต่อต่อไปอ่ะนะครับและผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอผมเนี่ย นะครับทุกคลิปวิดีโอมันจะ support คุณนะครับคนรุ่นต่อไปได้รับรู้รับทราบแล้วก็วางแผนทั้งในเรื่องของการเงินเองก็ดีนะครับ ไม่ได้เอาทั้งชีวิตไปพึ่งกับ เงินบำนาญประกันสังคมอย่างเดียวนะเราก็ต้องมีส่วนเสริมที่คอย เป็น ตัว เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเสริมนะ เสริมเงินบำนาญนะครับ ให้เยอะขึ้น ด้วยนะครับ มันก็จะทำให้ดีขึ้นยิ่งกว่าเดิม เพราะเราแก่แล้วเนี่ยเราก็อยากกินของดีๆเนาะ เราอยากที่จะ ไปในที่ที่เราอาจจะไม่อยาก เราที่ที่ที่เราไม่เคยไป เพราะว่าตอนทำงานอยู่เราอาจจะติดงานติดธุระ จนไม่อาจที่จะไปได้ แต่พอคราวนี้เรา ว่างงานแล้วนะครับ ว่างจากงานประจำแล้ว แล้วก็เรียกว่าเกษียณอย่างเต็มที่ก็คงอยากที่จะทำงาน อยากที่จะไปเที่ยวเล็กๆน้อยๆ ไปดูนู่นดูนี่นะครับ ก็ลองดูนะ ใครอยากแชร์ประสบการณ์เหมือนท่านนี้นะครับ ก็แชร์มาได้เลยนะครับ ประสบการณ์ทุกท่านมีค่าเสมอ นะครับ มันหล่อเลี้ยงจิตใจทุกๆคนนะครับ มันช่วย support ทุกๆคน นั่นเองนะครับ ฝากกันไว้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหน อยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทน คำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะ และใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับ ส่งงวดมากี่งวด ส่งเงินสมทบมากี่งวด ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ เนี่ย สามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ เข้าไปดูว่ามีการนำส่ง นะครับ มาตรา สามสิบสาม ส่ง งวดละเท่าไหร่ ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับ มันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรม ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหน เมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะ ก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับ สะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่าน แอดไลน์ เอส เอส โอ ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่าน แอดไลน์นะครับ ของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้ว เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ